สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะลูกค้า วันนี้ค่ะรถ เอส ยู วี ไปแล้วเก๋งเล็กไปแล้วนะคะ ขอรถใช้งานกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับบ้านไหนนะคะ อยากได้รถไว้ขนเงินขนทองนะคะ ลูกค้า และก็นำไป support ในธุรกิจนะคะ ตัวนี้คือค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะลูกค้า แล้วก็เป็นตัว Single Cab นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ สวยเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาชมความสวยของด้านหน้าก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าก็จะดูดุๆนิดนึงนะ เป็นตัดด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าค่อนข้างสวยเลยนะคะ ในส่วนของโฉมนี้นะ ในส่วนของคันนี้ค่ะด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเป็นยางปีใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะตัดด้วยสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ นี่ค่ะลูกค้าความคุ้มของลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกเงินเรียกทองเลยนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้คอกสูงไปเลยนะคะ พร้อมบรรทุกนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็คันนี้นะคะ เสริมแหนบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานจริงๆนะ ใครนะอยากจะได้เงินแสนเงินล้านนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้พร้อมขนเงินขนทองมากๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเร่งใหม่แน่นอนนะ ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
พาไปชมในส่วนของด้านในบ้านดีกว่านะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านในนะคะ เลขไมล์คันนี้นะลูกค้าให้ดู ให้ชมเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะ ในส่วนของออปชันนะคะ ลูกค้า แม้ว่าจะเป็นรถใช้งานแต่ออปชันคันนี้นะคะ ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้าเป็นหน้าจอแบบ touch screen ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเร่งความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะมีหน้าจอ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ครบจบในคันเดียวเลยนะคะ แอร์เป็นแบบ manual คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก speed ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ และพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเร่งใหม่แน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะ น็อตทั้งสองด้านไม่ มีขยับเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะ ห้องเครื่องเดิมเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบรอยสีเม็ดอาร์คยังมีให้เห็นบ้างในบางจุดนะสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมเรียกเงินเรียกทองแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะอยากเป็นเศรษฐีคนต่อไปนะคะ ลูกค้าต้องมาจัดคันนี้แล้วนะคะ ในส่วนของราคาเจ้า Toyota Revo นะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากจากเงินล้านต้องยอมเสียเงินแสนก่อนนะลูกค้าสำหรับวันนี้จำและก็เจ้า Toyota Revo คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ